รอมแพงเฉลยแล้วพุดตานคือใครไม่ใช่การะเกดกลับชาติมาเกิด ออกอากาศ อี พี สอง ไปแล้วสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตเพราะมีตัวละครพุดตานที่มีใบหน้าเหมือนกับเกศสุรางและการะเกดปรากฏเข้ามาในเรื่อง ซึ่งก็ได้มีการเล่าเรื่องราวของตัวละครนี้ว่าพุดตานคือใครและเกี่ยวข้องอะไรกับเกศสุรางโดยล่าสุดรอมแพงผู้เขียนนวนิยายเรื่องนี้ได้ออกมาเฉลยตัวละครพุดตานชัดๆว่า นี่คือแอบงงมีคนบอกว่าในนิยายพุดตานเป็นการะเกดกลับชาติมาเกิด ในนิยายพุดตานก็คือพุดตานไม่ใช่การะเกดและพุดตานตัวจริงตายด้วยอุบัติเหตุพร้อมกับพ่อแม่ตอนแปดขวบการะเกดเลยมาใช้ร่างของพุดตานในการในการเกิดใหม่ เหมือนที่เกศสุรางมาใช้ร่างการะเกดเกิดใหม่ตรงนี้นิยายตรงกับในละครเดะเลยเพราะดิฉันตั้งใจให้เป็นมาแบบนั้น ซึ่งก็มีแฟนๆเกิดความสงสัยต่างๆนานาเข้ามาส่งคำถามถึงรอมแพงว่าถ้าอย่างนั้นพุดตานก็ไม่น่าจะต้องหน้าตาเหมือนกับเกศสุรางใช่ไหม รอมแพงก็ตอบว่าอยากให้คนอ่านหรือคนดูรู้ว่าร่างกายก็เหมือนเปลือกสิ่งที่แท้จริงคือวิญญาณข้างในมาภาคพรหมลิขิตก็เหมือนกันต่อให้หน้าตาเหมือนกันแต่ถ้าวิญญาณคนละดวงก็จะส่งผลที่ต่างกันตามแรงกรรม มีถามการะเกดในร่างพุดตาน ทำไมถึงแต่งงานฟอริสที่เป็นเครือญาติได้รอมแพงให้คำตอบว่าไม่ได้เป็นเครือญาติกันทางกายภาพยกตัวอย่างคร่าวๆสามีดิฉันชาติที่แล้วเกิดมาเป็นปู่ของดิฉันแต่ท่านตายไปแล้วไปเกิดใหม่ชาตินี้จึงไม่ใช่ปู่ของดิฉันแล้วดิฉันก็จะไม่นับว่าสามีคือปู่ แล้วทำไมการะเกดถึงลืมทุกอย่างล่ะคะในเมื่อตัวเขาคือการะเกดที่สิงร่างพุดตานรอมแพงตอบว่าเพราะร่างของพุดตานเจออุบัติเหตุกระทบกระเทือนเดี๋ยวเขาก็จำได้แต่ก็จะไม่อินในอดีตชาติของตัวเองลองอ่านนิยายใหม่จะได้ไม่งง ขายของขายของ และคือมาสิงร่างแต่ละคน รอมแพงบอกเกิดใหม่ครับไม่ใช่สิงเป็นต้น ขอบคุณที่มาของข่าวจากมติชนออนไลน์มติชน ดอท ซีโอ ดอท ที เอช